กำลังการ์ตูนสิกินข้าว
มา กำลังดูการ์ตูน ทำไมต้องเอาน้องมาด้วยน้อง พ่อจ๋า ดูพ่อจ๋านี่ พ่อจ๋าทำอะไร พ่อจ๋าทำอะไรนี่ ดู
จ๊ะเอ๋ว่าไงคนสวยอ่ะยิ้มหวาน
อือ
<laughs> อร่อยไหม
อ้าว
โอ้แสดงอีกแล้ว
<laughs> โอ๊ย เกลี้ยงเบิดล่ะพื้นแถวนั้น
อ่ะเต้นเต้นเต้น
โอ๊ย
โอ้บ่ต้องมาขี่หลังยายหรอกน้องน่ะมานั่งพี่มากินข้าว
อานะ ๆ ๆ
ครับ ครับผม
พ่ออะไรนะพ่ออะไรนะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
พ่อไปทำอะไรนะโอ้โทรศัพท์ยาย
ฮะ
พ่อไปทำอะไรนะโอ้ยจะมันเต้นให้เบิ่งดิ
<chuckles> ดู ดูเขาแสดง
เพราะอะไรเอ้ยเต้นเต้นเต้นมาเต้นให้พ่อจ๋าเบิ่งว่ะ
แล้วก็ฮากแตก
อืมหกอุ้ยล้มน้องล้มโอ้ยตายแล้วน้องน่ะโอ้ยน้องตายเลอะโหด
หก โอ้ย เดี๋ยวจะซื้อ
โอ้ย โอ้ย
ซื้อสิงโตให้อยู่ดอก หลิโตนน้องมัน
น้องเลอะ
ดำเบิด
น้องตาย
จ๋า
เออน้องตายเออน้องตาย
จบ
ต้องตาย
กำลังเว้า อ้าว น้องตายเหรอ
น้องตาย
ใครทำน้อง
น้องล้มไงน้องจะตายไงเมื่อกี้เลอะด้วย
ใครทำน้องล้มอะ หอมทำน้องล้ม
เอานั่งดีๆลูกนั่งดีๆมันเลอะนี่น้องเลอะลุกขึ้นดีๆน่ะน่ะลุกขึ้นนั่งดีๆ
หอมทำน้องล้มเหรอ นึกว่าหอมทำน้องล้มก็ไม่บอก ไหนดูพ่อจ๋าทำอะไร ถามพ่อจ๋า พ่อจ๋าทำอะไร พ่อจ๋าทำอะไร
ครับผมคนสวย
โอ้ยแสดงอีกแล้วเออ
<chuckles> แสดงต่อหน้าพ่อมัน
เออ
เออ
อืม
เออเออเออ
กระโดดหยอง ๆแล้วก็ฮาก
มาข้า มาเต้นตรงนี้นี่มาเต้นตรงนี้นี่เออเต้นตรงนี้มาเต้นตรงนี้จะเห็นมาเต้นตรงนี้มันจะเห็นกันด้วยเว้ยสิไปใช้แล้วน่ะ
เขิน
มากินข้าว เอา เอา นั่ง
อ้าว bye bye แล้ว อ่ะ
จะไป
อะไรล่ะ
bye bye
ไหนละ
กินข้าวเบิ่งการ์ตูน
ฮะจะไปไหนดูตูนเหรอ
ดูตูนก็ดูตูนอยู่
ดูตูนเหรอ
ก็ดูตูนอยู่
ลูก bye bye พ่อจ๋าเร็ว bye bye ดูตูน bye bye พ่อจ๋า จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บอ้า